ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดอรุณหรือวัดแจ้งนะครับ ก็มา วันส่งท้ายปีเก่านะครับ มาเที่ยวที่วัดแจ้ง วัดอรุณนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็สุดยอดนะฮะเหมือนเมืองย้อนยุคเลยนะก็จะมี จะมีคน แต่งชุด สวมชุดไทยนะครับเยอะมากนะครับมาถ่ายรูป มีทั้ง ต่างชาติคนไทย มีพม่านะครับ แล้วก็มีคน บ้านบ้านใกล้เรือนเคียงนะฮะ คนไทยคนลาวคนเขมรคนพม่านะครับนอกเหนือจาก ฝรั่งนะครับ สำหรับบรรยากาศทั่วไปของวันนี้นะต้องบอกว่าคึกคักเลยนะฮะคึกคักมาก เพราะว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่า นะฮะเป็นวันหยุด เป็น holiday คนก็จะมากัน เพียบเลยนะครับ ให้ความรู้สึกดีมากนะครับได้เห็นชุดไทย ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยนะครับใส่ชุดไทยสวยๆมาเดินถ่ายรูปกัน นะครับ เป็นบรรยากาศที่แบบ งดงาม ไร้ขีติ นะครับ นี่นะก็คือเป็นเอกลักษณ์ของวัดอรุณนะครับก็คือพระปรางตรงนี้นะครับ ประดับด้วย กระเบื้องสีโบราณนะครับ ตรงนี้ นะก็เป็นพระปรางสามยอดนะฮะ อันนี้นะครับก็ จะพาเข้าดูด้านในนะครับ ซึ่งบริเวณเจดีย์บริเวณพระปราง นะครับ ก็ คับข้างไปด้วยผู้คนนะลองดูนะ นะทุกคนลองติดตามมาดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะก็คือบริเวณรอบๆนะ จะเห็นผู้คน โอ้โหเห็นแล้วขนลุกนะฮะเพราะว่าผู้คน เยอะมากจริงๆนะฮะแล้วก็สวยงามนะใส่ชุด ไทยกันแบบ ย้อนยุคนะฮะแล้วก็ชุดปัจจุบันนะฮะดีไซน์ ออกแบบสวยงามนะครับ ดูดีมาก นะเดี๋ยวผมจะพาเดินดู สักหนึ่งรอบนะฮะ สาวน้อยสองคนนี่น่ารักนะฮะ เดินดูสักหนึ่งรอบนะครับ จะเห็นว่า ขาค่ำไปด้วย ผู้คนที่ใส่ชุดไทยนะฮะ อันนี้เหมือนเกาหลีนะฮะ
แต่ฉันนี่ยังมาว่าไม่เลยเอามา แกนี่ล่าง
โอเคครับก็บรรยากาศทั่วไปก็เป็นอย่างนะฮะคือเป็นอะไรที่น่ารักมากสวยงามและน่ารักมากนะครับ ก็จะพาเดินดูสักรอบหนึ่งนะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะฮะจะพาเดินดูสักรอบหนึ่ง
ได้เจริญพระเข้าพร้อมกัน พี่น้องพระพุทธเจ้าจากวัดไหนเนาะ ทุกคนเอากันมาดีลูกญาติที่แก่เป็นเทวดาที่ดี พระก็ดีลูก นะพระภิกษุสามเณรที่เดินทางผ่านไปมาก็ ถวายท่าน นะเพื่อจะได้นำไปแจกให้กับญาติโยมที่มาตักบาตรใส่บาตรให้ บุญกุศลนั้นแล้วก็จะกลับกลายเป็นเดชาอานุภาพปกป้องคุ้มครองญาติโยมทุกท่าน ก็ถามที่ผู้ใหญ่บ้านทั้งคณะกรรมการทุกฝ่ายนะ กรรมการ ทางฝ่ายชุมชนวัดอรุณ หน่วยงานต่างๆเป็นต้นว่าเขตบางกอกใหญ่ ทั้งหน่วยข้าราชการทหารตำรวจทุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ นะเพื่อได้ร่วมกัน จัดพิธีสำคัญก็คือ